เคยไหมครับ อยากจะติดโซล่าร์อยากจะลดค่าไฟเนี่ย แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง อันเนี้ยผมทำคลิปเนี้ยสำหรับมือใหม่เลยครับ อยากจะลดโลกร้อนลดพลังงาน เราไม่รู้จะเริ่มหาข้อมูลตรงไหนอะศัพท์เทคนิคก็เยอะแยะไปหมดเลย คลิปนี้มีคำตอบครับ เคยไหมครับ เราอยากจะติดโซล่าร์เราไม่รู้จะเริ่มหาข้อมูลตรงไหนอะศัพท์เทคนิคก็เยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง on grid off grid hybrid เต็มหัวไปหมด คลิปนี้มีคำตอบครับ สรุปก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยระบบที่มีประสิทธิภาพคือ on grid ท่านจำอันเดียวเลย on grid ไม่ต้องไปสนใจ hybrid off grid นะ สอง ถ้า on grid จะลดได้ดีที่สุดก็คือค่าไฟตอนกลางวันมันผลิตและมันใช้เลยไม่มีแบตเตอรี่ สาม อย่าติดเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา on grid แล้วไม่มีแบตเตอรี่แล้วดูค่าไฟกลางวันของเราครับ จดง่ายๆก็ได้ครับ เจ็ด วันเนี่ยแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเนี่ยว่าเราใช้ไฟตอนกลางวันเท่าไหร่ นั่นคือ maximum ที่เราจะสามารถลดได้ครับ อ้าวแล้วยังไงต่อล่ะ ผมก็มีสูตรลัดมาให้ครับ อันเนี้ยสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเลยนะ ผมให้สูตรลัดไว้เลยครับ หลังจากเราจดค่าไฟตอนกลางวันมาแล้ว เราจะรู้ค่าไฟโดยเฉลี่ยตอนกลางวันของเรา เป้าหมายคือเราจะลดค่าไฟตอนกลางวันได้เท่าไหร่ แล้วจะไปติดแพ็กเกจไหนนะครับ ก็ถ้าเราอยากลดค่าไฟกลางวัน สองพัน บาท ติด สามเค เราอยากลดค่าไฟ สามพัน บาท ติด ห้าเค ถ้าเราอยากลดค่าไฟ ห้าถึงหกพัน บาท ติด สิบเค แค่นี้ก่อนเลยครับ ตั้งต้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอท่านจับจุดได้แล้วเนี่ยให้ไปหาความรู้ต่อว่าระบบมีระบบไหนบ้างอะไรยังไงมันจะง่ายขึ้น หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ท่านติดโซลาร์เซลล์ทำความเข้าใจโซลาร์เซลล์ได้ง่ายขึ้นครับ